โอเคเดี๋ยวเราจะจะขึ้นไปตัดต้นไม้กับเขาเขาดูจะไหวหรือเปล่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปไป
กินเหล้าขาวไว้ด้วย
เดี๋ยวไปแล้วไปแล้วไปแล้ว มามา จะไหวไหมเนี่ย นี่เหรอ ฮะ นี่เหรอ
อะไร
จะไหวหรือเปล่า ใส่รองเท้าเปล่า
ไม่ต้องใส่ขึ้นเอียงเอียงมาทางนี้หน่อยนึงทางที่ตะวันออกหน่อย
ความนะ
เออเออโยก
สองสาม
โยก
ไม่ไหว
มาทางนี้เลยขึ้นให้เอียงเอียงมาริมนี้เหยียบริมริม เหยียบริมริมฝั่งนี้
อย่างนี้นะ
เนี่ยริมริมฝั่งฝั่งฝั่งนี้ฝั่งต้นไม้เนี่ยเออมันจะไอ้นี่มันเบียดอยู่ เออเต็มที่เลยเหยียบ
ลงไงวะ
มันแน่นด้วยกางเกงยีน
เฮ้ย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 
กางเกงยีน
เจ็บไหมมั้ง โอ้
เฮ้ย ต้องปล่อยอยู่นี่
ไป
อ่ะพอแล้ว
นุ้ยไปจับสินุ้ยไปจับอะไรสิ เออรวมด้วยช่วยกันนี่วะ
โอ้
แล้วก็นอนจะให้ขึ้น
ไม่เอาหรอก ถ้าขึ้นไปต้องลงไม่ได้แน่เนาะ
ไหวแล้ว
ไม่รู้ดิ
ตึ้งดิ
เอา เอามีดไป
เอาไอ้ไอ้เลื่อยตัวไหน
ไม่ไหว
ไม่โค้งเลย
เลื่อยโค้งอยู่ไหนวะ
ที่ยังอยู่วันนี้อ่ะยังไปไว้ไหนอ่ะ
ขึ้นไม่ไหวพี่น้อง
เลื่อยนี้
ก็นั่นแหละ
โอ้ย
มีอยู่อันเดียวนะจะเอาอันไหน
ไอ้นั่นนี่ทำไมมันขึ้นได้วะ งงกับมันวะ
ไหนวันนี้
ดูมันไปเหมือนลิงเลยนะนั่นน่ะ
เออแล้วไม่ได้หาใบ
คุณน่ะ
ไม่ได้สั่งใบ
แล้วแล้วเอาแค่ตรงนั้นแหละ
ใบมันไม่ใช่ไม่คมใบมันไม่ตึง ใบมันหย่อนแล้ว
แล้วไปแล้ว
แล้วมัน ฟันไม่ได้
ฮะ
ฟันมันมันเปียก
อ่ะ
มันเปียกน้ำด้วยครับ
เออลื่น
ปรับยากไม่ใช่ปรับยาก
เนี่ยตรงนี้มันเหยียบ
ยังต้องเอาอันนี้ไปให้เขาก่อน
ตัดอีก เอาตรงนั้นเลยไม่ได้เหรอ เลื่อยตรงนั้นเลยไม่ได้เหรอ
โอ้ยบดล่ม
โอ้
ฮะ
ยาก
ฮะ มันจะไม่มีร่มใช่ไหม
ไม่ใช่ มันลงมาแล้วมันลำบาก ถ้าอันใหญ่อ่ะ
เนี่ยตรงเนี่ย มันลำบากตรงไหนมันก็พึบมาตรงนี้ก็ตัดออกแค่นั้นเอง มันจะตัดขาดหรือเปล่าแค่นั้นแหละ นั่นแหละนั่งตรงนั้นเรื่อยตรงนั้นเลยอ่ะ ไม้มันหนักมันจะมาเร็ว
โอ้จะเอาทางไม้ใหญ่เลยเหรอ
เออ เมื่อเวลาเลื่อยมาประมาณครึ่งหนึ่งมันก็มาแล้ว
ตัดไปร้อนๆเลยล่ะทีนี้
อ๋อหรอกกิ่งนี้ไม่ได้มีอะไรเลย
มันมีกิ่งนู้น
นี่เอากิ่งใหญ่งั้นเลยเหรอ
ไอ้อันนี้น้ำ ไม่งอกเลย
ไม่อันนี้เหยียบไปได้แต่เหยียบได้ก็ไปได้แล้วนี่ นี่จะได้แล้วนิดเดียว
에선 이렇게. 국밥 취향 따라 입맛 따라 마무리까 지 완벽하 게.
โยนลงบ่อไปเลย ขยะไอ้พวกเนี้ยขยะ แล้วนี่อะไรอ่ะ
한국 와보지 않고는 모를걸?
อ๋อหักทำไมวะ
อาบน้ำพอจะเย็นขึ้นหน่อยนะคะ แต่ผิวแห้งแบบนี้เลย โชคดีที่เราติดตัวนี้มาด้วย CeraVe Moisturizing Cream คือช่วยให้ผิวแข็งแรงแล้วก็ชุ่มชื้นยาวนาน
ยังไม่ทันอะไรเลย
สี่สิบแปด ชั่วโมง อย่างเราผิวโดนแดดมาก็คือปลอบประโลมผิวดีมากเลย ใครอยากฟื้นฟูเกราะป้องกันผิวให้แข็งแรงนะคะ แนะนำ CeraVe Moisturizing Cream ตัวนี้
ช่วยกู้ผิวแห้ง ลองเลย
ได้แล้วเสาต้นหนึ่ง
เออได้แล้ว เสาห้องน้ำ เอาเสาไหนอ่ะ
มันหนีบแล้ววะ
ห้องน้ำบ่
นี่มันหนีบได้อยู่วะ
เอาอะไรเสาอะไร
ลองดึงดึงอันนู้นดูไหม
ออกมาฮะ
มันหนีบ
เอ๊ะตรงนี้ก็มีอันนี้ลอยไปนู่นไหม
อุ้ย
น้ำอ่ะ
อุ้ยมันเปื่อยวะ
นี่
ฮะ
เปื่อยวะ
ลองนะ มันหักง่าย
ยืนทางนี้สิยืนทางนู้นเดี๋ยวมันดีดไปหา
ฮะ
ระวัง
อ่ะ
มันมีท่อข้างล่างใช่ไหม
ไม่อันนี้มันฉีกไปแล้วแต่มัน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 ยันไว้ไงมันก็เลยดีดมายืนทางนี้เดี๋ยวมันวิ่งไปหานะ ถ้ามันร่วงแล้วมันมันวิ่งไปหาเราเนี่ย
ไม่บิดก็ไปแล้ว บิดบิดหน่อยหน่อยไปแล้วแล้ว
แล้วเอาของออกหมดยังล่ะ
ไป
แล้ว
เออเออ
ของอยู่บนนู้น
นั่นแหละ นวดทีบหน่อย
อย่าอย่าอย่าเดี๋ยวหล่นลงมา
อืม
ทีบปลายมันเออนั่นแหละเออ
เดี๋ยวเด้ ระวังพอ
เฮ้ย นี่ไงว่าแล้ว
<laughs>
หมดเลยกระท่อมกู
กระกระ กระทุ่มไม่ใช่กระท่อมกินไม่ได้
นั่นไง
คอหักตายไปแล้ว
นั่นไง
เอาโดนเหรอ
โดนเลยดิ
แล้ว โอ้ยไม่หักไม่หัก
ใบกระทุ่มทำอะไรได้อะ
อ๋อ
ในเมื่อว่ากินไม่อร่อยอ่ะ
กินไม่ได้
เขาเอาไปต้ม
ฮะ
ไอ้พวก คนใต้มันเอาไปต้ม
ไหนกระท่อมมันกระทุ่ม
กระทุ่ม
รู้ได้ไง
ขมที่บายเลย
นี่กระท่อมการขาว
ขมขม
กระท่อมมันก็ขมอย่างนั้นแหละ
พอแล้วไปตัดมันทำไมเสียเวลา
ไว้มันแหลมทำไมอ่ะ
ตัด ตัดอย่างอื่นน่ะนะ
ตัดทำไมแค่นี้แหละ
เอาแค่นั้นเหรอ
เอาแค่นี้แหละไว้ล่ม
อ๋อเหรอ
ที่ใจจริง
เออเอาทำเสาอ่ะ
โอ้
ไอ้ไอ้นี่ไอ้ไอ้นุช
มันเปื่อย
อันนี้ของที่บ้านใช่ไหม
อะไร
อันเนี้ย
ของบาง บางบ้านที่ที่เราจอดรถเอาอ่ะ
อะไร
ที่เราไปจอดรถเอาบ้านใครอ่ะชื่ออะไรอ่ะ
ไม้กระท่อมเนี่ย
อืม ที่เราไปจอดรถเอาตอนนั้นอ่ะ
นั่นน่ะเอาในมือเนี่ย
ของพี่โอไม่ใช่พี่โอมีแต่ต้นมะม่วง
มะม่วงด้วยกระท่อมด้วย
เหรอ
กระท่อมต้นหนึ่ง
เอาเหรอ
ใช่ตัวนี้เปล่ะ
ดำๆนะ
นั่นแหละ
คนดำๆหัวยิกๆอ่ะ
พี่โอ
นั่นแหละ
เอาตัดอันไหนอีกจะได้ตัด
พอยัง
พอแล้ว
กิ่งเดียวพอ
ตัดเยอะเสียแรง เหนื่อยมากเดี๋ยวกินข้าวเยอะ
ไอ้มัดเลาะห้อยลงมาเดี๋ยวไอ้นั่นหัก
พอแล้วเดียวพอแล้ว
ก็รู้แหละมัดมัดไอ้อะไรนะ
มัดเชือกส่งเรื่อยลงมาก่อน
เนี่ยยอด